Reaction MV คนนั้นต้องเป็นเธอซีนหนึ่ง take หนึ่งกลับมาแล้วจ้า ยังไม่ตายจากการเรียนโทนะเออเออ
รายการเรียนโทแล้วจ้า
จะมา React MV ของน้องวินนะจ๊ะ ที่เป็นเพลง
ที่เป็นภาคต่อของเพลงของไบร์ทก็คือยังคู่กันเพลงของวินก็คือเพลง
เออ ใช่ เออ คนนั้นต้องเป็นเธอใช่
คนนั้นต้องเป็นเธอ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ต่อมาจากเอ่อเพลงไบค์ก็คือยังคู่กันที่เรา react ไป
อืม ใช่
แล้วตอนสุดท้ายขอ่ง
ใช
เอ็ม วี อ่ะที่เราแบบนั่งดูกันว่า เฮ้ย น้องวินพูดว่าอะไร
เออใช่ใช่ใช่
ฉันเดาว่าไปเที่ยวกัน
อ๋อฉันอ่านป่าไม่ออก
เอออะต้องมาดูว่ามันมันคือคำนั้นหรือเปล่า
<laughs> อ่าปะ
อ่าโอเค ไปดูเลยจ้ะอุ้ยนี่ไง พูดว่าอะไรอ่ะ เขาจะพูดปะ
ต้องพูดสิ
เนี่ยไปอ๋อไปเที่ยวกับเธอฉันเก่ง
อ๋อ จ้า
ฉลาด
เออจ้าอุ้ยน้องหมา
โอ้ยน่ารักเนาะอยากไปเที่ยวอ่ะ
เออ
ไปกับน้องได้เปล่าอ๋อไม่ได้หรอ
ตอนเนี้ยแค่จะไปเที่ยวของพวกเรากันเองยังไม่มี
อ๋อ
คนบางคนได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง
โอ้ยน่ารักอ่ะ
อืม
คำบางคำก็ดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่าเขาใช่ ยังที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย
นั่นแน่มึงมันอ้อนมาไป
คนบางคน
อันนี้คือเป็น
ไม่เหมือนฝันเท่าไร
มึงมันกาด
แต่วันนี้
<laughs> กินแม่มเลย
ยังไงก็ต้องเธอ
เออ
เพียงแค่เธอ
น่ารักอ่ะ
แค่นั้นเลย
คือเป็น
ที่ฉันต้องการ
เอาอย่างเงี้ยฉันอิจฉาอ่ะ
เออเป็น
หยุด
อืม
part ของอ้าวเออไม่ถ่ายรูป
ตรงนี้
อ๋ออ๋อเออ
เออจะถ่ายรูปวิว
ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง
อุ้ยละมุนมาก
มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ
น่ารักอ่ะ
อ่ะให้แครอทให้แครอท
เออ
ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน
เอ้ยเราจับมือกันด้วยอะไรเนี่
แค่เป็น
เออ
ย
ริมทะเลอ่ะ
เธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ
เออ feel แฟนเวอร์ เอ้ย
เออจะจับนม
จับนมแล้วมึง
คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ ถ้าถามคนแบบไหนที่ดีพอ
เออจับนมคืนเนอะ
คนนั้นต้องเป็นเธอ เพลงเพลงหนึ่งอาจไม่เพราะเท่าไร แต่คนหนึ่งอยากให้เธอได้ฟัง
เอา AirPods ไปไหนแล้ววะ
อาจไม่ได้บอกคำว่ารัก แต่เธอคงรู้สึกได้อยู่ใช่ไหม ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะ
เวลามึงถ่ายรูป
ว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ
ทำไม ดูดีทุก
คนที่
ใช่
อริยบทวะ
ฉัน
งงมาก
จะได้พบและ
เออ
ต้องโดนตบกี่รอบ
รู้เลยเมื่อได้เจอ
อ่ะถ่ายรูปหน่อย
ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้อง
อุ้ยน่า
อื
เหมือนคนที่
รักอ่ะ
ม
มาจากในฝัน
ทั้งคู่เลยอ่ะ
อืม
แค่เป็นเธอ
ทำอะไร
เออนั่นดิ
ที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ
เช็ดอะไร
คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ
อืม
เฮ้ยทำไมดีจังวะ
ถ้าถามคนแบบไหนที่ดีพอ
เขิน
คนนั้นต้องเป็นเธอ
อ๋อเวลาอยากทำให้ล้มไม่ค่อยล้มสักที
อืม
จูบไม่ล้มเลยอือหือตา คือน้องวินเขียนเองหมดเลยปะเนี่ยอันเนี้ย
เออน่าจะประมาณนั้นนะเออ
แต่งเอง
ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ
น่ารักอ่ะ
ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ
น้องเขาจะร้อนนะ
ไม่ต้องเหมือนคน
โอ้ย
โอ้ยดูหัว
ที่มาจากในฝัน
อยากเป็นสารวัตรอ่ะ
แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้น
ได้ไหมอ่ะ
เออ
พอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ
แกเขาปิดตาเขายังหล่อ
ถ้าถามคนแบบไหนที่
เกินไปมากเออเกินไปมากเราแบบ
ยังไงดีวะ
ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธ
ปิดตายังหล่อ ยังไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องวินเอ้ยน้องไทย
อ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ
โอ้ยทำไมสวยอ่ะ เฮ้ย
<laughs>
คนนั้นต้องเป็น
สลับโพเหรอ
ไม่ได้ดิ
อุ้ยเอาสวยนะ
เออเออเออ
ว่าไปนะ
ไม่ตามันหยีไงแดดแรงแดดแรง
อ๋อจริง
น้องยังตาหยี
เพราะมึงคือมึง
อ่าแต่งเพลงยังไงก็มึงบอกเลย
เขาแต่งให้ในซีรีส์แล้วไง
อื
ลายมือน้องวินนะ
ม อืม
น่ารักจังชอบแบบนี้อ่ะ มันดูแบบน้อยอ่ะน้อยแต่มากเรียบแต่โก้
ไม่ดูแต่โกอ๋อจ้า
ไฮแฟชั่น
มันดูน่ารักมากกว่ามันอบอุ่นแบบง่ายๆอ่ะเรียบๆง่ายๆตามเพลงอืม
ดูดิ สวยจังภาพเนี้ย
อืม
อุ้ยจบเลยอ่ะ
จบละ จบแบบเรียบๆง่ายๆอ๋อดูซ้ำ
น้อยอ่ะ โอ้อยากดูอีกอ่ะ ให้เขาเขาวิ่งเล่นไปเรื่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันจะดูไปเรื่อยๆ <laughs> ฉันสามารถ
เดี๋ยวให้เขาวิ่งเป็นชั่วโมงไง
เออ เอ้ยแต่ว่าต้องยินดีกับน้องวินก่อน เพราะว่าตอนที่เราทำเนี่ย ยอดวิวครบสามล้านแล้วจ้า เย้ congrats กับน้องนะจ๊ะ เอ้ยทำอะไรให้อ๋ออาหาร
ให้แครอท
ให้อาหาร เออ เออ แต่น่ารัก แล้วก็ฉันทายถูก เพราะเขาบอกว่าจะไปเที่ยวกัน
เออเพื่อนเพื่อนเป็นคนฉลาดเพื่อนเป็นคนฉลาด
เออแล้วก็ไปทะเลใช่ใช่ต้องให้คนอื่นชมนะกูว่าเนี่ย
เออ
<laughs> ไม่เราเราต้องไม่ชมกันเอง
อ๋อ
เออ เฮ้ยได้เหรอวะ
ได้แหละเออ
ได้ได้ แต่น่ารักคือชอบจริงๆอ่ะชอบ mood สองคนอ่ะไปทะเลตั้งแต่
อืม
ซีรีส์เปิดมาแล้วเป็น ending ตอนจบอ่ะเออรู้สึกว่านั้นอ่ะดีมากแบบ
อ่าใช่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 
คือ feel มันได้มันแบบมันเป็นความ feel แฟนแล้วก็เออก็แค่อยู่ด้วยกันสองคนเล่นทะเลอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักเนาะ
อืมอืม มันเป็นอะไรที่ทุกคนก็อยากมีแหละพูดทุกอย่างพูดทุกคลิป
ใช่ พูดตลอดเออแล้วก็ชมวินก่อน
พูดตลอด
เพราะว่าเราก็จะเห็นตลอดว่าน้องก็ต้องไปเรียนร้องเพลงกับครูกรีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็ไปเรียนฝึกฝนมันฝึกฝนอันเนี้ยแบบชมนะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วพอตอนที่ ซีรีส์ on แล้วน้องร้องเพลงอ่ะ ฉันก็รู้สึกเฮ้ยจริงเออเซอร์ไพรส์
เฮ้ยเซอร์ไพรส์นะน้องก็พัฒนา
เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ฉากใน อี พี แรก ๆ แล้วที่แบบร้องเพลงที่ไปซ้อมกีตาร์แล้วก็ร้องแล้วก็รู้สึกเฮ้ยวินพัฒนาขึ้นเยอะมากเออ
ใช่ อืมอืมอืม เก่งมาก
แล้วก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง แล้วก็ร้องเองโอ้ย
ภูมิใจ
เลิศเออภูมิใจเหมือนว่าเออลูกได้โตขึ้นแล้ว แต่ชื่นชมชื่นชมจริง ๆก็แบบเห็นถึงความตั้งใจของน้อง
ใช่น้องเก่งจริงอืม
เออ แล้วก็แบบงานก็ออกมาดีนะจ๊ะ ก็ ดีใจด้วย happy เออ และเธอที่ตื่นเต้นคืออะไรรู้ไหม เอฟ โฟร์ Thailand จ้าเอ้ย
เออฉันรอโปรเจกต์นี้
เอฟโฟร์ Thailand ใช่เธอเอาจริงๆ ตั้งแต่ที่เพราะเรายังคู่ เอ้ย เพราะเราคู่กันอะขั้นกูตอนแรกออกมา
อืมอืม
แล้วก็มันมีข่าวมาพร้อมๆกันว่าจะมี เอฟ โฟร์ Thailand คือ
อ่า
จี เอ็ม เอ็มอะซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วซึ่งเราก็แบบเหมือนทายกันว่าแบบใครจะเป็นเต้าหมิงซื่อวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่านี่อันนี้รู้อยู่อืม เออใช
คือต่อนนั้นโพลมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ แบบมีคริสมีนั่นมีนี่ใช่ปะฉันก็รู้สึกว่าแบบไม่ใครวะ ก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าแบบจะเป็นใครตอนนั้นเหมือนฟันธงไม่ได้ จนมาเจอไบร์ทเป็นสารวัตรอะแล้วฉันก็แบบคนเนี้ยคือเต้าหมิงซื่อเว้ย
อืม เออเออเออ
เออแล้วแล้วแล้วกูจะพูดติดขัดทำไม แล้วทุกคนอะก็คิดเหมือนกัน คือเหมือนคนในทวิตเตอร์ก็รู้สึกเหมือนกันว่าคนเนี้ยคือเต้าหมิงซื่อ
อืม
คือ character ได้มากเหมือนมากเออฉันรู้สึกว่าคนเนี้ยจะเป็นเต้าหมิงซื่อที่ดี
ได้ character ได้ใช่เออ
อืมโอ้ยตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นเพราะฉันชอบเพราะฉันชอบ
แล้วน้องก็ได้เป็นจริงๆเออ
เอฟ โฟร์ มากฉันชอบแต่ ภาคไต้หวันก็คือเจอรี่
อืม
เอฟ โฟ
เอออืม อย่าให้เพลงขึ้นนะ
เฮ้ยนี่ชี <laughs> กูชอบมาก
<laughs> เฮ้ย มึงเขารู้เลยเราอายุเท่าไหร่
<laughs> ชอบมาก
เฮ้ยตอนนั้นเราเด็กมากเหอะ
จริง
จริงเด็กมาก
ฉันอยากเป็นซันชายฉันโดนแกะรังแกได้ฉันอยากเจอเต้าหมิงซื่อ
เดี๋ยวกูจะบูลลี่มึง
โอ้ย เฮ้ยมึงใจเย็นเพื่อนกันโอ้อะไรวะ
ไม่ได้ไม่ได้อ๋อขอโทษขอโทษ เออไม่แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะเฮ้ยทำไมเราไม่ทำ react วะ
เออ
เออเราทำ react ไหมทำ react เอฟ โฟร์ Thailand นะอ่ะเดี๋ยวแยกไปแยกไป
เออเออไปเออ
เอฟ โฟร์ Thailand อ่ะโอเคใครที่ชอบเราอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กด
แจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
จ้าบ๊ายบายเฮ้ยหรือว่าเราควรไปเรียนร้องเพลงกับครูกรีน
บ๊ายบา ย หรอ
จะจะได้พัฒนาแบบ
อืม
ได้ไหม
ไม่ฉันว่าเป็นแม่บ้านละกัน ลองดู
<laughs>
สมัครไหมรับสมัครไหม อ่ะเช็ดเช็ดถูถูอะไรอยู่แถวนั้นอะเออเออ
เออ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  ล้างรถก็ได้นะ
เออคุณบินคะเชิญค่ะ
เออ